สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะ มยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะทะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวาปุริโสสามชตังวาพาหังปสาเลยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะทะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรขันติปันทิตาติ อะทะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลัง เชตวาปลีคัง อินทคีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตาระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เย สิตา คีริขะพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถูสีหาวาสะลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจะสเตยตวา วะเนกะปิละวัฏเว ตะโต อมันตยิสัทธา สาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัปปามะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณัง อมนุสสานาทัสนัง อเปเกสตามัทขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุง ทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ อวัคคิตวานาจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขา ภุมมากาปิละวัฏวา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสา ยักขานานะตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานะตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลสานิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทตารโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชา วิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชา วิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชา กุเวโลตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโถ ทักขิเนนาวิรุณหโก ปัจฉิเมนาวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทละมานาอทังสุ วะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภุโตสห จันทโนกามะเสโทจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพ ชโนราชาชโนสโภ อาคูปัญจะสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตชกา กัมพลสาตลาอาคู ปายาคาสหยติภิ ยามุนาทตะรัฐาจะ อาคูนาคายสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามชปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตขีมมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสะวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสห สตัญจะภลิพุตตานัง สพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัทธมุปาคมุง สมโยธานิภทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากยิกา อาคูเทวายสสิโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวลาหกา วสูนังวาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาโคสหภูเทวา ชลมคิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะ อมมาปุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มนุสามนุสุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปะระคามหาปะระคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานะตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปะโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชา มิสกาจยะสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนันตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัทกาจยะสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวานิกายา สัพเพนานตะวนิโน นามันวะเยนะอคัญฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมคิลัง โอคะตินนะมนาสวัง ทะเขโปโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาภิตัง สุภัมมาปาระมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะ สันนางกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพัมมะโลกานัง มหาพัมมาภิติทติ อุปปโนชุติมันโต พิสมากายโยยสสิโส ทะเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคา หาริโตปริวริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหทะพันธะ ราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิทะโกจินัง อิติตถามหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิ ปนินาตละมหัจจะ สะลังกัตตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะคิตวานาจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริฐิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัฏฐุตตรสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพรรณรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุประ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธัมมักขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชรพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสารณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปา ตุยหังสมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สัตตวัสสะชีเวนะ สมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสปปะพะตะวนะมภูมิคังคามหสมุทธา อารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวะคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัม ปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวินัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะ กิจจมาตัปปัง โก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิง อนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณัง อนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า จะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ